สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้ครูก้อนดินพาพี่พาน้องมากินพี่ครับ กินแนวส้มๆครับ ตำบักยมครับ ตำบักยมใส่กระท้อนครับพี่ กระท้อนสองหน่วย ยมถ้วยหนึ่ง ใส่น้ำปลาร้านัวๆครับ ไม่บายจั่งซี้กินแนวส้มๆจั่งซี้ครับ มันจั่งสิส่วงครับ มาครับ กินนำกัน บ่เคยตำกินโดนหรอกครับ คำแรกเอาคำใหญ่ๆโลดครับเนี่ย คำโอะๆครับ โอ้ ส้มครับ บักยมก็ส้มครับ บักกระท้อนก็ส้มครับ ส้มเจอส้มครับ ส้มคูณสองครับ เหงื่อแตกเลย กินเบิดนี่คือสิ ท้องเสียเด้ <laughs> เข้าห้องน้ำเด้ครับเนี่ย ส้มขนคิงลุกเลยครับ บักยมกับกระท้อน ได้มาจาก มื้อไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนครับ บ่ทันได้เฮ็ดกินครับ แต่ละคำคำใหญ่โลดครับ กินเบิดเนี่ย ระบบขับถ่ายคือสิทำงานดีครับ ส้มครับ เป็นส้มตาหวานเลยครับมันเลย ตำใส่กะปินะครับ กะปิจันครับกะปิกุ้งเคย โอ้ส้มครับ แซ่บก็แซ่บครับส้มก็ส้ม เอาครับอีกคำหนึ่ง คำสุดท้าย คำใหญ่ๆโหลดครับ เอาไว้ เปรี้ยวโพดส้มโพด เอาครับสำหรับคลิปนี้ ไผมากไผชอบก็กดไลค์กดแชร์ หันแค่ให้กันกับ ซับสไครบ์ นำเด้อครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ